สวัสดีทุกคนด้วยอยู่เกม StarSeed นะ ก็วันนี้มันมีกิจกรรมใหม่เว้ย ไม่รู้ว่าไอ้มันเหมือนเป็นกิจกรรมเปิดให้เข้าชั่วคราว คือมันมี monster ตัวใหม่มานะครับ แล้วก็มันให้ลงตัวละครโคตรเยอะเลยนะคุณดูดิ คุณดูดิ ลงตัวละครเยอะมากอะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าคือมันลงตัวละครทั้งหมดเก้าช่องเลยครับผม แล้วก็สู้ทั้งหมด มันมีทั้งหมดหก phase มั้งสู้ไปสามนาทีนะครับ damage สามล้านสี่ เป็น damage ที่เยอะหรอไม่รู้นะ คือตอนแรกผมไม่รู้ไงว่าบอสอะ damage มันเยอะหรือเปล่า แต่พอเขาไปเล่นนะเอ้าบอสมัน damage ไม่ได้เยอะนะ เออ แต่เออแต่ด้วยความที่ว่ามันไม่ได้ขึ้น damage บอส ไม่ได้ขึ้นเลือดบอส ไม่ได้ขึ้นเกราะบอส ไม่ได้ขึ้นสายบอส มันไม่ได้ขึ้นอะไรให้เห็นเลยมันเป็นตัวอักษรแบบอะไรอะไรอะมันทำให้ ผมไม่รู้ว่า บอสเนี่ยมันเก่งขนาดไหนนะ ก็เลยตัวละครแบบ แบบคาดการณ์ไว้ก่อนอะเออ คาดการณ์แบบ skill บอสไว้ก่อน แต่ก็ออกมา work นะครับ ไม่มีใครตายเลย แต่โดยรวม damage ก็ถือว่าเรายังทำได้น้อยอยู่เนาะใช่ไหม อันดับของผมอยู่ที่อันดับเก้านะ ฮะ อันดับเก้าเหรอ ใช่เหรอ จริงไหมเนี่ย เฮ้ย จริงเหรอ คือสายฟรีอันดับเก้า โอ้ คือผม คือผมไม่รู้อะว่าเพิ่มเอฟเฟกต์พลังประสาน แกนคูณสอง ผมไม่รู้ว่าตัวไอตัวบอสเนี่ยมันมันโหดมันโหดแค่ไหนไงนะครับ อ๋อ มีแจกรางวัลด้วยนะนี่ แจกรางวัล ก็ผมอยู่ที่อันดับประมาณสิบก็จะได้ตรงนี้ปะ อืม ว่าดีดีนะครับอ๋อมาสู้ใหม่ได้เนาะใช่ไหม โอเคมันสู้ใหม่ได้นะผมก็นึกว่าสู้สู้ได้แค่ครั้งเดียว ที่ผมจับไปตอนนี้ถือว่า work แล้วนะ คือ คือถ้าเราจัดเซนอันนี้ไปด้วยเนี่ยมันจะ damage เจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย damage เอช พี เกราะป้องกันนะครับให้เพิ่มสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ถือว่าเยอะนะครับ มองว่า damage ที่ผมเนี่ย ยังไม่มากพอ ผมอาจจะต้องเปลี่ยนตัวอะไรเป็น damage แต่ถึง damage มันจะไม่มากพอแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ได้ไว้ก็คือ ลด ลด damage บอสอะ ถ้าเกิดว่าผมไม่เอาตัวแบบอย่างนี้ไปบางทีอะ damage บอสไปไง ที่ผมอาจจะเปลี่ยนก็อาจจะเอาตัวนี้ออกปะ support เนี่ยเรามีแค่สองคนก็น่าจะพอละ ใช่ไหม พอมีแค่สองคนน่าจะพอละ เราเน้นไปทาง damage นะครับ แต่มันก็ไม่มีตัวไหนที่ทำ damage ได้ ได้แรงแล้วอ่ะมัน มันเหมือนมันสุดแล้วอ่ะ คือตอนนี้แบบทีผมมันสุดแล้วอ่ะมันสร้าง damage แรงๆไม่ เหมือนจะไม่ไหวละ
先生がお望みなら。
โอ้ยตัวนี้แพ้แกนครับ ผู้สิบเปอร์เซ็นต์ดาวส่วน เอ ที เค เป้าหมายสร้างความเสียหาย ไอรีนี่มันตีติดคีไหม
私の役割にふさわしい配置ではなさそうですが。
นี่ลด damage ต่อเนื่อง อืม ว่าถ้าผมเอานี้ไป
私の役割にふさわしい配置ではなさそうですが。
ก่อน ก็คือเพิ่ม critical ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ แล้วก็ชาร์จ อี พี ด้วยนะครับ ไล่กับป้องกันอะไรต่างๆส่วน เอ ที เค ให้กับพวกทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดเลยนะ เพิ่ม critical damage แปดวินาทีแก่พวกที่มี เอ ที เค แข็งแกร่งที่สุดนะครับ ซ้อนทับมากสุดถึงสามครั้ง เพิ่มเพิ่ม damage สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แปดวินาทีแก่พวกที่มี เอ ที เค ซ้อนทับสุด เพิ่ม เอ ที เค แก่พวกที่มีซับสูงโอเค เพิ่ม critical นะครับ เพิ่ม critical อืม อีตัวนี้ไม่ค่อยอยากไปเลย damage มันเบาครับ ผมไม่ได้เน้นอัพ อัพมันเท่าไหร่ไง damage เบา ส่วนเนี่ย คือก็ยังไม่รู้นะว่าบอสเนี่ยมันเป็นสายอะไรเห็นไหม มันไม่ได้ขึ้นตัวเลขอะไรเลย ผมไม่รู้ว่ามันเป็นสายอะไร ตอนแรกกะว่าจะเอาอันนี้ออกแล้วเปลี่ยนเป็นตัวนี้ดีไหม
出航ですか？準備はとっくに終わっていますよ。
ดีไหมไม่รู้ คือตรงนี้มันเพิ่ม buff อะไรไหมล่ะ เมื่อเลิกเกมสู้จะทำให้ไม่เกิดขีดต่อเนื่อง โอ้ยแย่แย่เอาเอาออกเลย
私の知識が机上の空論ではないことを見せてやろう。
เอานี้ไปแทนอาจจะดีนะ ก็คือเพิ่มความเสียหาย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องแก่พวกที่มีเอฟเฟกต์นะครับผม เพิ่ม เอ ที เค อ่ะ แล้วก็ลดเกราะเป้าหมาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยอ่ะ เป้าหมายไม่สามารถทำอะไรได้ อันนี้ใช้งานไม่ได้ อืม งั้นผมเอาตัวนี้ไปแล้วกัน นะครับ
アルセーズ・アッセンブル。
เพิ่มชาร์จเร็วขึ้นนะครับ เพิ่มชาร์จเร็วขึ้น เพิ่มชาร์จ เพิ่มชาร์จเร็วขึ้นแก่พวกทั้งหมดนะครับ เพิ่ม เอ ที เค นะ เพิ่ม damage แล้วก็เพิ่ม skill ultimate ด้วยนะครับผม แล้วก็ชาร์จ อี พี สามสิบ หน่วย ฟื้นฟู เอช พี ให้กับพวกทั้งหมดด้วยนะครับ เพิ่ม damage skill ultimate ด้วย ก็ recharge เร็วขึ้นนะครับ จะได้แบบใช้ skill ได้เร็วขึ้น แล้วก็เอ่อ ดูดเลือด เพิ่ม อี พี นะครับ มีเพิ่ม อี พี กับตัวเอง เพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันเพิ่ม มันเพิ่ม damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยไหมเนี่ย อ๋อ นี่ไง เพิ่ม damage แล้วก็เพิ่ม อี พี โอเค ผมคิดว่าเดี๋ยวลองเซตนี้ดู ก็คือ ก็คือเอา buff คีเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เอา buff เพิ่ม เอ่อ แบบว่าใช้ skill ได้บ่อยขึ้นนะครับ โอเค ไม่รู้ว่ามันจะทำ damage ได้มากขึ้นไหมนะ แบบว่าอาริสอาจจะมีโอกาสใช้ ulti ได้บ่อยขึ้น อันนี้ก็เดานะ โอเค ไป ก็ลืมดูบันทึกสถิติเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวแบบเร่ง speed ไปเลยเนาะ เอ๊ะไม่ต้องเร่งหรอก ผมผมอยากจะจับตาดูกันว่ามันจะ skill บ่อยได้แค่ไหนนะ
パッション。
ไปโลด
これが海の生命力。
เดี๋ยวผมอาจจะสะดือนะ เพิ่งตื่นเลยอะ
引裂かれろ。
เพิ่งตื่นเลย
メイドの基本でございます。
じゅうろく連射だよ。
คือบอส คือเราไม่รู้ว่า
海の広さ身に染みて分かったじゃん。
คือเราไม่รู้ว่ามันเป็นบอสมันเป็นสายอะไรอะเรารู้เรารู้เรื่องของแกอย่างเดียว
これはさすがに予想外でしょ。
แต่ว่าเราไม่รู้ว่าบอสเป็นสายอะไร
ビリビリ。
มันเป็นสายป้องกันก็กะว่าจะเอา
かなり重いですね。
ย่อเกาะมานะ แต่ปัญหา
とわにこうって。
เหมือนจะเป็นสายอะไรก็ไม่
やあ。
安心して戦って
คือกะว่าจะเอา support ออกนะ เอา support ออกไปประมาณนึงแต่ว่า
楽しもうよ。
連結フィールド展開。
เกรงว่าถ้าเอา support ออกเนี่ย จังหวะ phase ท้ายๆเนี่ยบอสมันแบบจะทุบทีเดียวตายกันหมดไง
では本気で戦うとしましょう。
ก็เลยแบบเหลือ support ไว้นะ
どうじゃ。
ดูว่า damage จะทำได้มากกว่าเดิมไหมตอนแรกทำได้เท่าไหร่นะสามล้านสี่ป่ะ
今さら気づいても遅いんです。
真の恐怖はここからじゃ。
แล้วบอส skill วงกว้างบ่อยมากนะครับ
現実にな。
見かけより頑丈です。
ええ
広範囲だ。
や
効率。そ。
今さら気づいても遅いんです。ゲームマス
こ、これが私たちの戦術です。海の広さが身に染みて分かったじゃん。
เนี่ยตัวนี้ damage มันเบา
では
ไม่รู้ว่า damage เบาหรือว่าหรือว่าแรงกันแน่นะ
本気で戦うとします。神経
คือไม่รู้กันแต่มันมีข้อดีอย่างก็คือลด
見かけより頑丈です。
damage อีกฝ่ายมั้ง ก็ถือว่าช่วย
とわにこうして。
ช่วยได้เยอะอยู่มั้ง
これはさすがに予想外でしょう。
damage ที่ผมส่วนใหญ่มาจากอลิสเท่านั้นนะนะอลิสอลิสคนเดียวก็สองล้านกว่าแล้ว
いた。広範囲ダメージコントロール。海の広さが身に染みて分かったじゃろ。
ตัวอื่น damage ไม่ค่อยมีนะ แต่ถึง damage ไม่ค่อยมีแต่มีข้อดีเรื่องของ buff นะครับ
海を相手に戦ってるよう。
แบบ buff เสริมอลิสแล้วก็เพิ่มเกราะให้อลิสให้อลิสยืนได้นานๆนะ
これが私たちの戦術です。
เพราะบอสมันจะตีแรงขึ้นเรื่อย
体重く
現実
ๆ เลือดคนเต็มหลอดไว้ตลอด
楽しもうよ。究極のゲーム。これ
どうじゃ。見かけより頑丈です。
จะว่าจะว่าเหมือนบอสมี skill ลบ
とわにこうして。
debuff ได้มั้งเอ้ยลบ buff นะครับ ลบ buff ทั้งหมดของทีมเรานะ
私の分まで
ยิ่งมี buff เยอะยิ่งลบ
にばい頑張ってもらいます。
ลบหมดเลยอะ
海の広さが身に染みて分かったじゃ。安心してて。
ถ้าจะไม่ผิดนะอ่าน skill อะ
ちょっと失礼。
นี่ตอนนี้บอสเพิ่ม เอ ที เค จำนวนมากแล้ว คือ damage บอสเริ่มเริ่มหนักขึ้นแล้ว
これはさすがに予想外でしょう。
แต่เรายังมีตัวลิงก์นะ
ゲームマスターの
ตัวลิงก์ก็คือแชร์รับ damage ถ้ามันไปตบ carry เราอะไรเราเนี่ย
見かけよりが
現実に
ก็จะยังช่วยรับ damage อยู่อ่ะเนี่ยลิงก์แล้ว
これが私たちの戦術です。とわにこうしてメイドの
現実
真の恐怖はここからじゃ。
ไล่เกาะโอเค ก็ฮิวเข้าไป
今さら気づいても遅い。これが本当のビビッとくる感じなの。
โอ้โห เหมือนบอสมันจะไล่ ulti หมูแล้ว
安心して戦ってくださ
นะครับ แต่ว่าเรามีต้านทานครับ นี่ต้านทาน
い。逃げられませんよ。
โอ้โห สุดยอด
では
คือถ้าธาตุแสงนี่ผมสุ่มผมสุ่มมาก็ไม่ได้เติมเหมือนเดิมนะ
本気で戦うとしましょう。こ
ผมสุ่มมาแล้วมันเออแจ็คพอตได้พอดีเลย
かなり重いです。いたかれろ。海の広さが身に染みて
แต่ข้อเสียคือกว่ามันจะได้มันก็
楽しもうよ。
มันก็ยากนะ
究極。
これが私たちの戦術です。
กว่าจะได้อัปเกรดการ์ด โอ้โห น่าจะ
おや
จะใช้ยากน่าดู
とわにこうして
これはさすがに予想外でしょう。
広範囲ダメージコントロール。
ビリビリー。楽しもうよ。
効率。そして見かけより頑丈です。連結フィールド展開。
これはさすがに予想外です。
私の分までにばい頑張ってもらいます。海の広さが身に染みては海を相手に戦ってるようじゃろ。
やあ、え
เฟสห้านะฮะอุ้ยอุ้ย
裂かれろ。
โอ้เลือดหายเป็นข้อเลย
今更気づいても遅いんです。
โดนบอสตีที ต้องฮิวให้เต็มหลอดแล้วหนู
広範囲ダメージコントロール開始。ビリビリー。海の広さが身に染みて分かっ。
ลด damage หน่อย
とわに凍って。
かなり重いですね。ああ、
集中します。
か
これが私たちの戦術です。
電波ゲームマスターのお墨付きだよ。
私の分まで
รอบนี้เหมือนทำ damage ได้น้อยกว่าเดิมนะ
にばい頑張ってもらいます。
これは
ตอนแรกสามล้านกว่า
深海に飲み込まれる。
ไปมาเหลือสองสองล้านหกอีก
海の広さが身に染みてわかっ。ビリビリー。
นะ แสดงว่าเซตแรกที่จัดเนี่ยมันดีแล้วเนาะ
これが海の生命力。
เหมือนแบบว่าเซตแรกที่จัดมันดีแล้วอะ
見かけより頑丈です。安心して戦ってください。
คือเราเพิ่มคีมาเหมือนจะไม่ค่อยอะไรช่วยเท่าไหร่
氷、そして砕く。
ไม่รู้ว่าตีติดคีหรือเปล่า ไม่ได้ขึ้นอะ
風よ。
สงสัยต้อง damage แบบ
氷の
damage แบบพวกแนวแบบ buff เลือดไหลพวกนี้มั้ง
これはさすがによそ。
これが
深海に飲み込まれるがよい。これが海の生命力。海の広さが身に染みて分かったじゃん。
อุ้ยเกือบตายโอ้โห
これが本当のビリッとくる感じなの。
โอ้สถานการณ์แย่แย่กว่าเดิมนะ นะ เกือบตายกันเยอะมากอะตอนตอนแรกเซต
では、本気で戦うとし。
ゲームマスターの
เซตที่จัดตอนแรกอะยัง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 ไม่ขนาดนี้นะ เลือดแบบยังไม่ลดขนาดนี้นะอันนี้คือลดหนักมาก
とわに凍って。
かなり重いです。
นะครับ แถม damage น้อยกว่าเดิมด้วย
おとなしくしててくださいね。
แสดงว่าเซตแรกที่เราจัดอะ ดีแล้ว ดีสุดแล้วนะครับ
今さら
深海に飲み込まれるがよい。
ดูดิอันนี้แค่สามล้านสองเอง
広範囲ダメージコントロール。
ก็เหมือนจะคล้ายๆสามล้านห้าเหมือนเดิมปะ
真の恐怖はここから。
แต่ข้อเสียแต่มัน
連結フィールド。
ちょっと
เหมือนเปลี่ยนตัวแล้วไม่ช่วยอะไรเพิ่ม
ビリビリ
เซตแรกที่เราจัดเหมือนมันดีแล้วอะ
ええ
มันดีกว่าแล้วอะเออ มันสร้าง damage ได้สูงสุดแล้วอะ
よええ
แถมไม่เกือบปางตายด้วยอันนี้คือ
とわに凍って。
อันนี้คือเกือบปางตายกันหลายตัวตอน phase ท้าย
この戦いで私たちは何を得たのでしょうか。
damage น้อยกว่าเดิมฮะ
いつの間にかアルゴリズムで答えが出ない物事に対し
อืม
疑問を持つようになってしまいました。
แสดงว่า สูตรเดิมอ่ะดีอยู่แล้วเว้ย แมนบอ สูตรเดิมดีอยู่แล้วฮะ อืม
私でいい、私でいいんですか？
ไอเนี่ยมันน่าจะเป็นสายเกาะ พอเรา พอเราเอาตัวนี้ไปอ่ะ เราก็สร้างความเสียหาย damage มากขึ้นให้อีกฝ่ายเป็นสายเกาะ อืม คือตัวเนี้ยมันดีอยู่แล้ว ตัวใหญ่แกนสีฟ้าดีมาก แล้วก็ตัวนี้ไปนะฮะ
なんで私がここにいるんだ。
คือเพิ่ม damage ในเพิ่ม damage ให้กับแถวทับด้านหลังนะครับ เนี่ย เพิ่ม เอ ที เค นะครับ ที่จัดไว้แถวหลังนะครับ จริง support นี่เอาไว้ นี่ก็ได้
出発前の最終メンテナンスを提案し
ถ้าเราเอาลิสไว้ไว้ท้ายสุดได้ไหม เนี่ยคือไว้ท้ายสุด
オンステージ。
ได้ไหม เพื่อให้อลิสได้ ได้รับ buff เนี่ยเพิ่ม เอ ที เค ต่อเนื่องเนี่ย เพราะยังไงซะเดี๋ยวมันก็ต้องไปวิ่งตีด้านหน้าอยู่แล้ว นี่เอานี้ไปดีไหม เพิ่ม damage นะ เพิ่ม damage กลยุทธ์นี่ผมว่าเอาต้านหมู่ไปดีแล้วเพราะบอสกินหมู่เยอะถ้าเราไปเอาไปเนี่ย อาจจะแย่ได้โอเค ไม่รู้ไม่รู้ว่ารอบนี้จะทำ damage มากกว่าเดิม
ちょっとどうじゃ。
ไหมนะคูณสามไปเลย
どうじゃ。
や現実に今さら気づい、
海の広さが身にしみ、
これが本当の
副作用はないから。
恐怖に
とわに凍って。
おや、
連結フィールド展開。
安心して。そうじゃろ。では
今さら気づいても遅い。
氷。
はあ、現
海の広さが身にしみては
助けるのは本。
恐怖に落ちろ。これが本当。
体が重くなってき、
はあ、
とわに凍って。
今さら気づいても遅い。
どう広範囲ダメージコン、これが私たちの真の恐怖はここ。
恐怖に落ちろ。
副作用はないから安心して。
ビリビリー。
とわに凍って。
これは
では本気で。
現
これが海の生命。真の恐怖はここから。
助け。
お兄様。
広範囲ダメージ
現
海をとわに凍って。
今さらビリビリー。
連
はあ、
ひ
はあ、や
海の広さが
や
助けるのは本。
お兄様、見守ってく。今さら気づい、
では
これが
これが海効率。
やあ、これが本当。
安心して戦ってください。
連結。
真の恐怖はここから。
これはさすがによ。
助けるのは今回。
お兄様。
永遠に凍って。
やあ、ええ。
海の広さ。
氷。助けるのは今回。これが私たちの戦。
これは恐怖に。
เฮ้ยเกือบตายหลายตัวเลยอะ
広範囲ダメージ。
こ、これが本当の。
คือพอเปลี่ยนแค่เปลี่ยน skill heal อะ
では本気で 戦うとしましょう。
เกือบตายหลายตัวเลยทีมเราเฮ้ยแต่เลือดเลือดฟื้นฟูจะเต็มละเต็มเร็วมากเฮ้ยแต่ถ้าเข้า phase หกนี้อันตรายนะ
氷。
คือแค่แค่เกตแค่ phase สี่ก็
そして砕けなさい。
これはさすがに恐怖に落ちろ。
จะตายกันแล้วอะ
助けるのは今回だけだ。
phase หกนี่ไม่แน่ตายกันหมดเลยเนี่ย
海のビリビリ現実。
มีความเป็นไปได้เลยเนี่ย
これが私たちの戦術。
広範囲ダメージだが、
ええ。
บางทีการเลือก skill
では本気で戦うとしましょう。
โอ้โหดูดิเกือบตายกันอะ
凍って。
คือเพิ่ม skill damage มาบางทีก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
今さら気づいても遅いんで恐怖に。
แต่แต่เอา skill เพิ่มเกราะมาตอบโจทย์สุดแล้วนะเหมือนเหมือนจะ
助けるのは今回だけだからね。
海の広さ
เป็นอย่างนั้นนะ นี่ถ้าเข้า phase หกนี่น่าจะโดนบอสที่เดียวตบตายกันหมดเลยมั้งเนี่ย
これが本当のや。
体が重くなってきた。
これはさ。
永遠に凍って。
広範囲ダメ。どうだ。
連結フィールド展開。
お兄様、見守って。
真の恐
助けるのは今回だけだからね。
は？ええ。
では
これが本当のビビ。これはさす。
永遠にこ
痛かれろ。
終わる。ははは。やあ。恐怖に落ちろ。
副作用はないから安心して。
เฮ้ยสามล้านหกเป๊ะเลยนะ แบบเป๊ะเลยอ่ะ คือสามล้านหกเป๊ะเลยอ่ะ
戦闘が長引くほどサポーターの優秀な方が勝つんだよね。
เหมือน damage เพิ่มมานิดนึง
それが戦場。それが人生。
นิดนึงจริง แต่เราก็เกือบตายด้วยนะบางจังหวะ
ごめん、今のなし。
คือ เออ damage มากกว่าเดิมนิดนึง บางจังหวะเราเกือบวูบเหมือนกันนะ คือเปลี่ยนเราเปลี่ยนไง เปลี่ยน เปลี่ยนจาก skill แบบ heal เพิ่มเกราะเงี้ย เป็นเพิ่ม damage แทนเงี้ย ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้เลยก็คือสร้าง damage มากขึ้นก็จริง แต่เกือบตายครับ เกือบตาย <laughs> เออ เราเกือบตายหลายจังหวะเหมือนกันนะ โอเค สู้ พี วี พี บ้างดีกว่าไหม แต่ พี วี พี สู้ยากนะ ยิ่ง เอ ที เค ต่างกันเยอะๆนี่สู้โคตรยากเลยนะ อันนี้ เอ ที เค อาจจะสู้ไหวนะ แสน แสนหน่อย แสนแสนหน่อยๆนะครับ ตัวละครที่เขาใช้ก็ โอ้ มีล้วงนะ ที่น่ากลัวคือตัวล้วงนี่แหละนะครับ ล้วงเนี่ยน่ากลัว น่ากลัวมาก ล้วงด้วยเพิ่ม damage ด้วยจอเกาะด้วยเนี่ย คือตัวนี้เจาะเกาะแล้วก็มีล้วงนะ อืม ลองดูไหม เอ ที เค เขามากกว่าเรานะ ผมไม่รู้นะว่าสู้ไหวไหม แต่เดี๋ยวลองดูเนาะ คือ คือตัวเขาเองก็ใช้ระบบสั่งการได้เหมือนกันไง เออ คือใช้ระบบสั่งการ สั่งการได้เหมือนกันไง ผมจัดตัวอะไรมาวะเนี่ย นั่นเลย
私の番ですか。
ผมจัดตัวอะไรมาผมก็ไม่รู้นะ งงเลย
獲物を見つけたのじゃな。獲物を見つけたのじゃな。
support เปลี่ยนไหม เปลี่ยนเป็น support แสงแทน
え、私も戦わなきゃいけないんですか？
私でいいんですか？
โกยุทธเราเปลี่ยนเป็นต้านความเสียหายเดี่ยวไหม เพราะอีกฝ่ายมันจะมีตัวล้วงไง เราก็เอาอย่างนี้
私
獲物
มา
オンステージ。
แล้วอีกฝ่ายเนี่ยสายป้องกันก็ไม่ค่อยมีนะ เราก็เอาดึงกระชากมาเลย นิ้วหมูโดยรวม อืม คือฝ่ายมันล้วงมาได้อะเอาจริง มัน มัน มันเข้ามาล้วงคุกวงในเราได้
え、私も戦わなきゃいけないんですか？
ลด อี พี เป้าหมายเพราะว่าไม่ต้องหรอกมั้ง เพิ่มเกาะดีกว่าเนาะ ลด พี เป้าหมายไม่ ไม่ต้องเอา เราเป็นเพิ่มเกาะดีกว่า คือถ้าเป้าหมายจะใช้ อี พี ก็ปล่อยให้ใช้ไปเลย ต่างกันหมื่นหนึ่งอะ ดูเหมือนจะไม่ค่อยมากนะ แต่เอาจริงก็ถือว่าเยอะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ แถมแกนต่างกันด้วยนะ สีเขียวมันชนะสีฟ้า ถ้ามันเข้าคุกวงในอะ ตัวนี้อาจโดนได้ คือมันอาจทำ damage ทำ damage ไม่ได้ไง บางทีอาจจะเปลี่ยนตัวดีไหม คือมันทำ damage ไม่ได้แน่นอนนะครับ อาจจะเข้าโดนเข้ามาล้วงหลังทีเดียววูบเลย วูบวูบแล้วไส้แตกเลย อาจจะต้องหันไป หันใส่แบบเล่นสไตล์แบบ ยั่วยุไปเลยอะ
作品の素材がいっぱいあるじゃない。
ยั่วใส่อะยั่วใส่อะ แบบยั่วยั่วยั่วยุยั่วยุ เนี่ย คือยั่วยุใส่ไปแล้วก็สะท้อน damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
作品。
え、私でいいんです。え、え、私も戦わなきゃいけないんですか？
อืมผมว่าแบบนี้ดีกว่า เพราะว่าอีกฝ่ายมันมีล้วงหลังไง ต่อให้ผมเอาตัวล้วงเอาเอาตัว damage ด้านหลังไปอ่ะ ถ้าโดนล้วงมันก็จบไงฮะ เพราะฉะนั้นก็เน้นเน้นเน้นแทงเลยเน้นสู้ยื้อ เรา เราเน้นแบบสู้ยื้อไม่รู้จะไหวไหมนะ ซี พี เราก็น้อยน้อยกว่าเดิมเยอะมากนะอืมแต่แต่ผม เล่นเล่นสายแบบไอ้นี่ไง สายแบบสู้ยัวสู้ยัวนะฮะ
風よ。これが海の生命力じゃ。現実になーれ。体が重くなってきたじゃろ。
ฝ่ายสร้าง damage แรงมาก โอ้โห buff โคตรเยอะเลย buff อะไรไม่รู้ดิ ดูดิ
力を。
เยอะโคตร
ちょっと失礼します。これはさすがに予想外。
นี่
海の広さが身に染みてわかっ。
โยโย่ถอยมานะครับดูหมูหน่อย ระเบิดไปนะฮะ
お兄様、
อ่า
見守ってください。
สายซุ่มเขาตายแล้ว แล้วก็ ลวง support เข้ามานะ
グラフェンコ。
พร้อมกับลด
広範囲だめ。
damage เอ้ยจังหวะนี้เราลด damage พลาดมากปล่อย auto ครับมันเลยลด
体が重くなってきたじゃろ。
damage แบบไม่ถูกจังหวะ
これが海の生
แล้วก็โยโย่ไปอีกทีหนึ่ง
本物の私を見分ける。
นะครับ คือการโยโย่มันก็ไม่ต่างกับการใบ้นะคือสกัดศัตรูไม่ให้ศัตรูเขาใช้
現実になー
skill ultimate นะอย่างเนี้ยใช้ได้แล้วแต่เขา
今さら気づいても遅いんです。
真の
ยังใช้ไม่ได้นะ แล้วเราก็ไล่
ここか。
お兄様。
เกาะหมูเข้าไปนะครับ แล้วก็ไล่หวาดกลัวเข้าไปอีกนะครับ
これが海の生命力じゃ。
โอเคไหวนะ
体が重くなってきたじゃろ。
แสดงว่าคิดถูกที่ตัดสินใจจัดเซตแบบนี้มานะครับ
グラフェンもう時間がない。
คืออีฝ่ายก็ไม่ได้ใช้ ultimate เลยเมื่อกี้นะ เพราะว่าโดนยั่วยุบ่อยนะครับ
安心してちょ。
โดนยั่วยุแล้วก็
真の恐怖はここからじゃ。
โดนไล่เกาะนะครับ ต้านสถานะ
現実に。
ถือว่าตอบโจทย์
どう
แต่ผมมองว่าตัวฮิวเนี่ยฮิวน้อยมาก
これはさすがに予想外でしょう。
แต่ข้อดีคือสร้างเกาะให้เพื่อนเยอะ เยอะเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน นี่ข้อดีนะครับ
お姉さんと一緒に
โอเคสู้ได้นะ
残った補給。
คือ ซี พี ต่างกันนะ เขาแสนแสนสิบเจ็ดมั้ง นะครับ แต่ว่าเรา ยังดีว่าเรามีตัวเอ่อ support ตัวนี้ ห้าแสนที่ได้มาแล้วก็มีตัวนี้ ห้าแห่งความมืดยั่วยุ แล้วก็มีตัวนี้ที่ผมอัปเกรดมานะครับ skill โม จังหวะ fight เมื่อกี้เนี่ยคือโชคดีที่ว่าเราเคลียร์ตัวนี้ เคลียร์ตัวนี้ได้ก่อนนะครับผม ส่วนตัวนี้เนี่ยไม่ได้ใช้ ulti ครับ ใช้ไม่ทันนะครับ โดนยั่วยุไปนะครับ ถือว่าดีมาก โอเค ความต่างของ ซี พี ก็ เราก็อาจจะชนะได้อยู่นะครับ เป็นเพราะจริงๆเป็นเพราะเรามีอาริด้วยแหละนะครับ คลิปนี้ดูไม่ค่อยมีอะไรนะ สั้นๆน้อยๆนะ เพราะว่าแค่มันแค่มีกิจกรรมบอสใหม่ก็เลยเนี่ย ก็เลยเอามาให้ดูเฉยๆนะครับผม โอเคสวัสดีครับ ซี เค ครับบ๊ายบายแล้วทุกคนครับสวัสดีจ้า